เอาแล้วเรื่องถึงพี่ศรี ปลัดมหาดไทยคอพาดเขียง 31 ธันวาคม 2565 นายศรีสุวรรณ จรรยา เลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย เปิดเผยตามที่นายสุทธิพงษ์ จุลเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทยได้ใช้คำพูดผรุสวาทดูหมิ่นผู้ใต้บังคับบัญชา ท่ามกลางที่ประชุมผู้บริหารกระทรวงมหาดไทย เมื่อวันที่ 28 ธันวาคม 2565 โดยการถ่ายทอดระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ไปยังหน่วยงานในสังกัดหลายจังหวัด และคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่และแชร์ไปทั่วโลกโซเชียล เป็นการวิพากษ์วิจารณ์และตำหนิอย่างรุนแรงของสังคมไทย กรณีดังกล่าวแม้นายสุทธิพงษ์จะออกมาโพสต์เฟซบุ๊กยอมรับว่าพูดจริงแต่ภาคเศธว่าไม่ได้มีเจตนาจะดูถูกสถาบันการศึกษาใดๆ เป็นคนพูดจาสไตล์ลูกทุ่ง อาจจะมีการดุด่าลูกน้องเพื่อเร่งรัดงาน เรื่องถ้อยคำขอน้อมรับด้วยความเสียใจและยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาที่ดูหมิ่นสถานศึกษาใดๆเลย เป็นการแก้ตัวไปแบบน้ำขุ่นๆ ทั้งที่นายสุทธิพงษ์มีวุฒิภาวะเป็นถึงผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงมหาดไทย จบการศึกษาระดับปริญญาเอก ย่อมต้องรู้กาลเทศะในการใช้คำพูดดี การออกมาภาคเศษดังกล่าวไม่มีน้ำหนักที่สังคมจะรับฟังได้ คำพูดดังกล่าวอาจส่อไปในทางขัดต่อข้อ 2 วงเล็บ 2 และข้อวงเล็บ 7 ของประมวลจริยธรรมข้าราชการพลเรือนที่ออกตามความในมาตรา 6 แห่งพรบมาตรฐานทางจริยธรรม 2562 ประกอบระเบียบคณะกรรมการมาตรฐานทางจริยธรรมว่าด้วยหลักเกณฑ์การจัดทำประมวลจริยธรรม ข้อกำหนดจริยธรรม และกระบวนการรักษาจริยธรรมของหน่วยงานและเจ้าหน้าที่รัฐ 2563 ที่กำหนดว่าข้าราชการต้องดำรงตนเป็นแบบอย่างด้วยการเป็นข้าราชการที่ดีและรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการ พึงปฏิบัติตนให้เป็นที่เชื่อถือศรัทธาแก่ประชาชน ปฏิบัติต่อประชาชนด้วยความสุภาพอ่อนน้อมถ่อมตน อีกทั้งยังขัดต่อแนวการปฏิบัติตนของข้าราชการตามหนังสือสั่งการของเลขาธิการกพ.ที่นร 1019/ว6 ลงวันที่ 5 กรกฎาคม 2564 และในข้อที่ไม่ควรทำข้อที่ 19 ที่ว่าไม่ประพฤติหรือกระทำการใดๆ อันเป็นเหตุเสื่อมเสียเกียรติภูมิ ศักดิ์ศรี และภาพลักษณ์ของตนและข้าราชการ คำพูดดังกล่าวอาจเข้าข่ายดูหมิ่นเหยียดหยาม หรือหมิ่นประมาทเจ้าพนักงาน ซึ่งเข้าข่ายความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 393 และมาตรา 326 และมาตรา 136 โดยเทียบเคียงได้ตามฎีกา 445/2522 6629/2556 และ 5257/2548 มีโทษทั้งปรับและจำคุก สมาคมเห็นว่าการใช้คำพูดดังกล่าวต่อผู้ใต้บังคับบัญชาในที่สาธารณะนั้นเข้าข่ายฝ่าฝืนจริยธรรมหรือไม่ ปฏิบัติตามประมวลจริยธรรมข้าราชการอย่างร้ายแรง และฝ่าฝืนข้อกำหนดจริยธรรมของส่วนราชการ จึงเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการมาตรฐานจริยธรรมหรือกมจ.โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะผู้บังคับบัญชาดำเนินการลงโทษตามคำลองที่กฎหมายกำหนด โดยสั่งปลดออกจากตำแหน่งไปเสีย สมาคมจึงทำหนังสือร้องเรียนไปยังมท.1 ให้ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่โดยด่วนต่อไป หากเพิกเฉยรัฐมนตรีมหาดไทยก็อาจจะเข้าข่ายละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายกำหนดให้ต้องปฏิบัติตามไปด้วย สืบจากข่าวรายงาน